พี่น้องครับผมเพิ่งขึ้นมาจากไอ้ ว่านแห ขึ้นมาหันไปใส่มองเอาเลยเอาแหไปน้ำ คำครับผมไปว่านแหเดี๋ยวเบิ่งใส่เบิ่งว่าผมได้อีหยังพี่น้องมาสองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เขาอยู่ในนี้ เดี๋ยวใส่เบิ่ง ผมได้อีหยังมา ซึ่งผมก็บ่เคยได้ยักเทื่อนะพี่น้อง โอ้โห โดนแห เอากล้องไปบ่โดนพี่น้องเอากล้องไปบ่โดน เอากล้องไปบ่โดนครับผม บ่เอากล้องไปมันเพิ่นโดน ปลาหน่อยบ่เอาครับ เอาแต่ปลาใหญ่นี่แหละ นี่แหละเฮียเอ็นว่าน้ำไหลมื้อเช้านี่ วันนี้วันเสาร์นะครับ เนี่ยเอากล้องไป <laughs> โอ้เงือดไหล พูดนะปลาแรดมันเป็นโลนบ่พี่น้องตัวนี้ มาได้จังไดครับผมฟุกคัก วานไปผมแล้วบุ้มขึ้นแม่ว่ะ ตัวแรกในตัวนี้เลย วานแหสองเทือครับผมได้เทือละตัว เฉพาะปลาหน่อยมันบ่ขึ้น ปลาหน่อยมันหนีขึ้นมาอยู่สูงๆพี่น้อง มันย่านสองตัวนี้ละนี่โดยเฉพาะตัวนี้ โอ้วานน่าจะมีคู่ครับแต่ว่าถึกตัวเดียว เอาเดี๋ยวผมสิสั่งเบิ่งครับผมวันนี้ เดี๋ยวตาสั่งก่อนพี่น้อง โอ้ยรอบค่ำรอบค่ำพี่น้อง รอบค่ำวันหยุดอู้หนักเถอะวะ ปลาแรดตัวนี้หนักจากโลพี่น้อง อู้พี่น้อง ปลาแรดตัวนี้ ตกไป โลครึ่งครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับผมหนักตึงเลยพี่น้อง โอ้คนสะดุ้งแหเบิ้งดีๆครับผม โอ้มวนหลายวานแหถึงปลาแรดพี่น้อง <laughs> ใส่เบิ่มเบิ่มเบิ่มอุ้ยยังบ่ได้เอากล้องไปเอากล้องไปอยู่มันเมื่อเอากล้องไปมันผันบ่ถือตัว โอ้ขอละเงินอยู่เอาปลากระสูบตัวนี้สูงนั่นบ่ ตัวนี้7 ขีดครับผม7หรือ8 8 ขีดครับ ไอ้สูบตัวนี้ ตัวแรกแต่ไอ้สูบนี่แหละ วานที่สองในปลาแรด ในปลาใหญ่สองตัว มันๆครับผมพี่น้อง หัวค่ำครับผมปลาแรดใหญ่ มันๆเดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผมว่าสิได้หมานอีกบ่